สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับวันนี้จะมารีวิวเป็นเครื่องฟอกอากาศแบบ DIY ทุกคนที่เขาฮิตๆกันช่วงนี้นะครับผมก็เลยลองสั่งมาใช้ดูนะครับเดี๋ยวเราไปแกะดูด้านในกันเลยนะครับผม ไม่ออกแล้วอันนี้เป็นไส้กรองเขานะครับ นี่อันนี้เป็นชุดพัดลมโอ้ยหนักหนักดิมกันนะหนักอยู่เหมือนกันนะครับมีเป็นชุด control มาให้นะครับนี่พัดลมเขาจะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ ด้านในเป็นแบบนี้สวมเข้าไปที่ตัวไส้กรองแบบนี้ได้เลยนะครับเป็นพัดลม ดี ซี นะครับ brushless ด้วยทุกคน สิบสอง โวลต์ ห้าจุดสอง แอมป์ Made in China และมันจะเป็นแจ็คแบบนี้มาให้นะครับเห็นไหมอ่าเขาจะเป็นแจ็คแบบนี้มาให้มีคู่มืออะไรมาให้ไม่รู้นะครับเป็นภาษาจีนหมดเลยน่าจะเป็นในเรื่องของพวกกำลังวัตต์กำลังไฟนะครับอันนี้เป็นชุด control อ่าชุด control มาแล้วนะครับอ่ะเป็นหม้อแปลงแล้วก็เป็นปลั๊กแบบนี้อ่านี่เป็นชุดหม้อแปลงแล้วสามารถที่จะ adjust ได้ทุกคนนี่ปึ๊บปิดมันจะปิดจะดังเสียงดังแก๊กนะแล้วก็เปิดแก๊กหนึ่งแล้วก็ค่อยเลื่อนไปหมุนไปนะครับมีปลั๊กไฟเป็นแบบสองขาแบบนี้นะครับเป็นเป็นปลั๊กไฟสองขาแบบนี้นะครับแล้วก็แจ็คอีกด้านหนึ่งก็เอามาเสียบกับตัวของตัวพัดลมเขาด้านบนนี้นะครับปึ๊บเสียบเข้าไปพอดีอ่าประมาณนี้ทีนี้ตัวไส้กรองนะครับผมสั่งเป็นสีเขียวมาอันนี้ก็คือมันจะเป็นตัวแพงสุดในร้านเขานะครับบอกราคาเลยก็ได้ทุกคนประมาณชุดทั้งชุดเนี้ยทั้งหมดเนี้ยผมตอนตอนตอนที่ผมซื้อนะพันหนึ่งร้อยเก้าสิบอ่าประมาณนี้ประมาณพันหนึ่งร้อยเก้าสิบครับเพราะว่าผมเอาเป็นแบบเป็นกรองตัวสีเขียวแบบนี้นะครับแล้วมันจะเป็นมีไส้กรองที่เป็นคาร์บอนข้างในด้วยคือจะเป็นไส้กรองสองชั้นแบบนี้นะก็เลยแพงของเขานิดหน่อยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยสีม่วงสีฟ้าสีฟ้าจะถูกสุดนะก็คือประมาณไม่ถึงพันนะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวสีม่วงเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณประมาณพันพันกับอีกไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงร้อยอ่ะอ่าพันแปดสิบเก้าสิบบาทอันนี้คือเป็นสีเขียวนี้ตัวไส้กรองเห็นไหมทุกคนดูดีๆนะครับมันจะมีเป็นผ้าบางๆสีขาว อยู่ก่อนชั้นหนึ่งนะ อ่ามันไม่ได้เป็นตัวเฮปป้าข้างในเลยนะจะมีผ้าสีขาวอยู่ก่อนชั้นหนึ่งนะครับเหมือนเป็นผ้าตะข่ายสีขาวๆนะครับแล้วก็มีเป็นรูพุนใช่ไหมแล้วข้างในสีเขียวนี่ก็จะถึงจะเป็นเฮปป้านะครับอ่าแล้วก็อย่างถ้าเป็นเอาตัวสีเขียวที่ผมได้มาเนี่ยมันมีถึงว่ามันถึงหนักไงนี่เพราะว่ามันมีตัวไส้กรองที่เป็นถ่านคาร์บอนด้วยทุกคนนี่เป็นถ่านคาร์บอนกรองพวกเรื่องกลิ่นดีนะครับอ่านี่ถ่านคาร์บอนเวลาใช้ก็คือเขามันจะอยู่ข้างในแบบนี้อ่านี่นะครับแล้วก็พอใช้เป็นพัดลมรุ่นนี้มันก็สามารถที่จะใช้ไส้กรองที่เป็นแบบ double layer แบบนี้ได้นะครับเพราะว่าเราก็แค่เพราะว่าเราเราเปิดใช้งานในมันเสียบด้านนอกแบบนี้เสียบด้านนอกนะครับแค่นี้เองเสร็จแล้วทุกคนแล้วก็เอาตัวนี้ไปเสียบปลั๊กใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้พัดลมเนี่ยหกสิบสองวัตต์นะครับแล้วก็รอบของพัดลมมอเตอร์เนี่ยรอบของมอเตอร์มัน เจ็ดพัน เจ็ดพัน รอบนะครับเดี๋ยวเราไปลองไปเสียบปลั๊กใช้งานดูครับอ่าต่อปลั๊กมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาลองเสียบดูนะครับผมปิดเดี๋ยวผมเลื่อนปิดสวิตช์ก่อนนะให้มันดังปิดลงมาทางด้านนี้นะครับหมุนลงมาทางด้านนี้ให้มันดังแก๊กก่อนนะครับเสียบปลั๊กเลยปึ๊บเปิดสวิตช์ ปั๊บนะครับเดี๋ยวจะลองเปิดดูทุกคน นี่ติดแล้ว แต่เสียงพัดลมของรุ่นนี้มันค่อนข้างที่จะดังนะมันจะดังวีดเลยนะครับสมมติว่าเปิดสักครึ่งหนึ่งเนี่ย นี่เปิดแค่ครึ่งเดียวนะทุกคน ดูนะครับ แต่ลมเนี่ยมันแรงมาก แรงเกินแบบเขาเรียกจะบอกว่าไงอะแรงเกินกว่าความจำเป็นของเครื่องฟอกอากาศนะครับเนี่ยมันแรงไปถ้าเปิดสุดอะ โหแรงแบบแรงเกินนะครับ แรงเกินไปเครื่องฟอกอากาศไม่จำเป็นจะต้องใช้แรงขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวดูนะผมเปิดสุดเลยนะ โหดูเสียง นี่นะครับผมเมื่อกี้ผมลองดูนะวางวางกับพื้นนี่นะ โหดูดปุ๊บเลยถ้าเวลาวางกับพื้นเนี่ย โหดูดปั๊บเลยมันดูดเหมือนแบบนั้นเลยอ่ะมันเป็นพัดลมดูดไง อ่านะครับเปิดใช้งานจริงๆอยู่ที่ประมาณประมาณประมาณสิบโมงอ่ะอ่าเปิดให้ให้เข็มแดงเนี่ยนะครับอยู่ที่เวลาประมาณสิบโมงนะครับและเสียงจะเบาใช้ได้ในขณะที่ลมก็แรงในระดับที่เออเครื่องฟอกอากาศควรจะเป็นนะครับนี่ประมาณนี้นี่ประมาณสิบโมงนะครับยังมีเสียงอยู่นิดหน่อยอ่ายังมีเสียงอยู่นิดหน่อยนี่ประมาณสิบโมงครึ่งอ่ะผมจะเบาลงอีก เนี่ยเบาได้เบาได้อีก เออเนี่ยแรงลมขนาดเนี้ยก็พอแล้วนะครับเครื่องฟอกอากาศอ่ะเสียงก็เงียบดีนะครับเนี่ยแรงเออลมประมาณเนี้ยลมประมาณเนี้ยพอแล้วนะครับเครื่องฟอกอากาศไม่จำเป็นจะต้องแบบโหแรงดูดอะไรขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูความแรงของลมกันนะทุกคน อันนี้เนี่ยดูนะอันนี้คือประมาณสิบโมงอ่ะสิบโมงก็คืออยู่ที่ประมาณจุดที่สามนะครับประมาณจุดที่สามเนี่ยลมแรงขนาดนี้อ่ะดูนี่นะครับ นี่เห็นไหมลมแรงอยู่นะครับลมยังแรงอยู่ดูทุกคน ขนาดว่าขนาดว่าสิบโมงนะขนาดว่าที่ที่เบอร์สามนะครับเห็นไหมอ่าแรงอยู่นะแรงอยู่นะครับสมมติว่าสมมติว่าไปไปไปแบบครึ่งหนึ่งเลยนะครับ เสียงดังๆอย่างเงี้ยดูเนี่ยลมมันจะแบบลมมันจะเป็นอย่างนี้เลยแรงไปนะครับเครื่องฟอกอากาศไม่จำเป็นต้องใช้ลมแรงขนาดนี้นะครับเสียงมันดังอ่ะอยู่ที่ประมาณเนี้ยสิบโมงนะครับเสียงมันจะเงียบลงแล้วก็ลมก็ยังแรงอยู่นะครับประมาณจุดที่สามอ่ะประมาณจุดที่สามของเขานะครับใช้ได้เนี่ยเออลมเครื่องฟอกอากาศอ่ะลมประมาณนี้ก็พอนะครับมันไม่ใช่พัดลม <laughs> เออใช้ลมประมาณนี้มันก็พอที่จะดูดหมุนเวียนอากาศเข้ามาเข้ามากรองแล้วออกมาตรงนี้ได้นะครับทีนี้มาดูแรงดูดของเขานะครับอันนี้คือคือคือผมจะใช้เกณฑ์เสียงประมาณนี้นะว่าโอเคมันยังมีแรงดูดพอที่จะดูดฝุ่นเข้าไปที่เครื่องเขาได้ไหมนะครับ อ่านี่นะยังดูดอยู่ทุกคนเห็นไหม ดูดอยู่นะครับติดดูดติดอยู่สมมุติว่าผมสมมุติว่าผมปิดนะครับปิดปิดตรงนี้เลยปึ๊บ เนี่ยกระดาษหล่นเลยไหมอ่าเพราะว่ามันไม่มีแรงดูดแล้วไงอันนี้ปิดแล้วนะครับเดี๋ยวเปิดใหม่ ไปที่ประมาณเบอร์สามอย่างที่ผมบอกว่าประมาณใช้ประมาณสิบนาฬิกาเนี่ยเออประมาณเนี้ย เราเปิดค้างทิ้งไว้แบบนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะแนะนำเนี่ยนี่ให้ดูให้ดูแรงลมเนี่ยเครื่องฟอกอากาศใช้แรงลมประมาณขนาดนี้พอแล้วที่ผมเลือกอันเนี้ยคือว่าผมชอบตรงนี้ว่าพัดลมเนี่ยมันแรงดีเวลาที่เราทำความสะอาดห้องปัดฝุ่นเออปัดฝุ่นในห้องนอนหรือว่าปัดฝุ่นที่นอนอ่าทำความสะอาดห้องเปลี่ยนผ้าปูที่นอนหรือว่าทำอะไรที่ฝุ่นในห้องนอนมันจะฟุ้งอ่ะผมก็จะมาเปิดตัวนี้ ให้มันสุดไปเลย <laughs> ทุกคนเสียงดังก็ไม่เป็นไรแป๊บเดียวนะครับเปิดให้มันสุดไปเลยเออให้มันดูดอัดฝุ่นเข้ามาเยอะๆนะครับเพราะว่าช่วงนั้นช่วงที่เราทำความสะอาดห้องปัดกวาดเช็ดถูห้องเนี่ยไม่เป็นไรหรอกให้มันดังไปเหอะได้นะครับแล้วพอเราจะนอนหรือว่าเวลาที่เราจะต้องใช้งานจริงๆเราต้องการความเงียบเนี่ยเราก็ค่อยเบาเอาก็มาเบาเอาให้เป็นเหลือประมาณเลขสิบโมงเหมือนเดิมนะครับแค่นี้ก็เงียบแล้วมีลมอยู่นะครับลมยังหมุนอยู่เนี่ยลมลมขนาดนี้ก็กำลังดีนะนะครับแล้วก็แรงดูดก็ยังใช้ได้อยู่ทุกคนเนี่ย เนี่ยเขายังดูดเขาก็แบบดูดอากาศเข้าไปแล้วก็แล้วก็ถูกพ่นออกมาข้างบนเออก็ยังใช้ได้ดีอยู่นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปมาลองทดสอบอากาศกันนะครับว่าอากาศภายนอกตรงนี้นะครับกับอากาศที่กรองแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวมาใช้ตัวนี้กันเครื่อง test PM สองจุดห้า ตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวดูนะครับอันนี้ตอนนี้ร้อยกว่าอยู่นะบ้านผมหนองแขมเนี่ยนะครับแดงทุกวันนะครับ PM สองจุดห้า แดงทุกวันเดี๋ยวไปดูพอเราเอาไว้ข้างบนไว้บนเครื่องกัน อ่าเนี่ยเดี๋ยวคอยดูนะครับ เขียวแล้วเขียวแล้ว โหเหลือสิบกว่าเลยนะครับ โหเหลือศูนย์เลยนะครับ เหลือศูนย์เลยทุกคนโอ้ นี่นะครับจะได้จะได้อ่าเดี๋ยวลองเอามาไว้ข้างนอกดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่แป๊บเดียวแป๊บเดียวส้มแล้ว มันอยู่ที่ประมาณร้อยกว่านะถ้าแถวบ้านผมอะครับประมาณนี้นะครับหนองแขมนี่คือมันแดงทุกวันเลยนะครับ เนี่ยขึ้นร้อยหนึ่งแล้วอ่ะเราขึ้นไปข้างบนอีกทีหนึ่งนะครับ ลงแล้วลงแล้ว อ่าลงแล้วนะครับ เขียวเลยอ่าเหลือยี่สิบแล้วต่ำกว่ายี่สิบแล้วนะครับ โอ้วัดหน้าเครื่องเนี่ยได้ศูนย์เลยนะนะครับวัดหน้าเครื่องนี่คือหน้าพัดลมนี่คือได้ศูนย์เลยทุกคนมันกองมันกองออกไปดีมากเลยนะครับอ่าโอเคทุกคนใช้เครื่องฟอกอากาศนะครับที่เป็น DIY แบบนี้มันมีหลายรุ่นมากมีเยอะมากนะครับมีแบบที่เป็นพัดลมมีรูปแบบต่างๆอ่ะเป็นฝาปิดเป็นอะไรหลายอย่างนะครับผมจะบอกว่ามันก็ใช้ได้เหมือนกันหมดแหละนะครับแล้วแต่ชอบที่ผมชอบรุ่นนี้เพราะผมชอบความแรงของพัดลมในกรณีที่อย่างที่ผมบอกว่าทำความสะอาดห้องปัดฝุ่นอะไรในห้องเงี้ยแล้วคือฝุ่นมันฟุ้งเยอะๆผมต้องการที่มันให้มันดูดออกเร็วๆเสียงดังไม่เป็นไรนะแต่ว่าเวลานอนน่ะเราก็เปิดประมาณเนี้ยเปิดประมาณเนี้ยโอเคนะครับไม่มีเสียงอะไรรบกวนเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจะแนะนำว่าให้หา smart plug นะครับผมมาใช้กับมันดูนะครับพอมันเป็นพอมันเสียบกับ smart plug เนี่ยแล้วเราเปิดสวิตช์ on ทุกอย่างเอาไว้ให้เรียบร้อยเลยนะ จากนั้นตั้งเวลาเปิดปิดนะครับผมที่โทรศัพท์มือถือนะครับ ตั้งที่ smart plug เนี่ยให้มันเปิดปิดตามเวลาที่เรากำหนดนั่นเองนะครับ แล้วก็หรือว่าสั่งการด้วยเสียงสั่งเปิดเครื่องปิดเครื่องจากภายนอกได้สบายเลยนะครับ โอเคอยู่นะครับ คุ้มอยู่นะประมาณพันหนึ่งแต่ว่าได้ฟิลเตอร์ได้ไส้กรองที่ค่อนข้างคุณภาพค่อนข้างสูงนะ คือไส้กรองพวกนี้มันเป็นไส้กรองที่ไซส์มาตรฐานใช้กับอ่าพวกของของเสี่ยวมี่เขาที่เป็นเครื่องฟอกของเสี่ยวมี่อ่ะเครื่องใหญ่เขาจะมีรุ่นที่มันใช้กับไส้กรองรุ่นนี้ที่เป็นตัวใหญ่ๆหน่อยนะครับเขาก็จะมาใช้ดีนูนิยมใช้กันมากตอนนี้ทุกคนในส่วนของไส้กรองนะเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนได้มันมีหลายสีหลายแบบนะครับ ก็ไปเลือกกันเอาชอบแบบไหนมีแบบสีม่วงที่แบบลดฟอร์มาลดีไฮด์สีฟ้าก็คือจะกรองทั่วไปกรองกรองอากาศฟอกอากาศทั่วไปธรรมดานะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีเขียวหรือว่ามันจะมีถ้าไปซื้อของที่เป็นอ่า โอ อี เอ็ม นะครับไส้กรองของมี่ที่เป็น โอ อี เอ็ม อ่ะก็มีเป็นสีดำอะไรก็มีโหแล้วแต่เลยนะครับ สี่ห้าร้อย แต่ว่าคุณภาพก็แตกต่างกันไปนั่นเองมีหลายราคาเราเลือกได้นะถ้าเกิดเราใช้ประมาณแบบนี้นะครับมันจะมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมให้ระวังอยากให้ระวังกันนิดนึงนะคือมันเป็นเปลือยแบบนี้ใช่ไหมเวลาที่ฝุ่นมันเยอะๆมาจับอยู่ข้างนอกนี้เยอะๆนะครับก็ระวังนิดนึงอย่าให้ไปไว้ใกล้กับพัดลมเออพอดีพัดลมเป่ามามาโดนเครื่องฟอกอันเนี้ยฝุ่นที่มันเกาะอยู่ข้างนอกอ่ะมันก็ปลิวออกหมดแทนที่จะช่วยกรองฝุ่นกลายเป็นว่าเพิ่มฝุ่นในห้องนั่นเองนะเพราะนั้นอย่าเอาไว้ตรงที่มันโดนทิศทางเดียวกับที่ลมแรงๆมาพัดผ่านอ่ะมันฝุ่นมันจะฟุ้งออกไปหมดนะทุกคนระวังตรงนี้ต้องต้องระวังนิดนึงว่าจุดที่เราวางเนี้ยพัดลมถ้าเกิดมีลมแรงๆมาปะทะมาโดนตัวมันอ่ะฝุ่นที่มันเคลือบคือฝุ่นมันอีกอนาคตพอเราใช้ไปนานๆเนี่ยข้างนอกเนี่ยรอบๆเนี้ยมันจะมีแต่ฝุ่นมามากองอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับเพราะนั้นทำความสะอาดคือเอาไปเป่าทั่วไปได้เอาใช้เครื่องเป่าหรือว่าใช้แปรงปัดอะไรแบบนี้ทำความสะอาดบ่อยๆหน่อยเดือนละครั้งแล้วพอเห็นว่าเริ่มมีฝุ่นเกาะเข้าไปทำความสะอาดกันนิดนึงไม่งั้นถ้าเราเปิดพัดลมมาโดนนะครับฝุ่นที่อยู่นอกมันอาจจะหลุดหลุดออกมาได้นะนะครับผมก็คิดว่ามีประมาณนี้แหละนะครับประมาณอย่างที่ผมบอกราคาอาจจะซื้อได้ตั้งแต่ไม่ไม่ถึงพันจนไปถึงประมาณพันนิดนิดพันต้นพันหนึ่งร้อยพันสองร้อยนะครับเจอช่วง flash sale ช่วงเทศกาลต่างๆก็จะลดราคาราคาก็จะถูกลดหลั่นลงไปตามเทศกาลนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงลืมบอกตอนที่ผมซื้อเนี่ยมันเป็น pre-order ค่อนข้างนานหน่อยประมาณเกือบเกือบเดือนเลยเพราะว่าผมนำไปสั่งตอนช่วงที่บ้านเราเนี่ยเป็นช่วงหน้าฝุ่นพอดีฝุ่นเยอะมากๆของมันจะขาดตลาดนะครับแทบจะทุกยี่ห้อทุกรุ่นเลยของขาดเป็น pre-order หมดนะครับแต่เข้าไปดูล่าสุดตอนนี้แทบจะไม่ pre-order แล้วก็คือมันส่งจากจีนนะครับก็จะใช้เวลาประมาณห้าวันถึงเจ็ดวันนะครับใครชอบความแรงของพัดลมแบบนี้นะครับไม่เกี่ยงเรื่องเสียงเนี่ยก็จัดรุ่นนี้ไปได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครชอบแบบว่าเปิดแบบไม่ชอบเสียงพัดลมดังๆไม่ชอบพัดลมแรงๆมากก็ลองไปดูหัวรุ่นอื่นกันดูนะครับแต่ว่ามันใช้ไส้กรองเดียวกันได้หมดแหละอย่างของผมเนี่ยผมชอบรุ่นนี้เพราะว่ามันแรงดีนะครับนี่โอ้โห ดูความแรงคือแรงมากอ่ะพัดลม <laughs> เฮ้ยแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวผมปิดก่อนนะผมดูในคอมเมนต์นะในรีวิวเขานะบางคนมีบางคนอยู่บอกว่าให้ไปเอาเอาตะแกรงด้านในนี้ออกจะช่วยลดเรื่องเสียงนะครับเดี๋ยวผมลองดูนะครับตอนนี้ขอใช้ปกติธรรมดาไปก่อนถ้าไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวจะมาลองเอาตะแกรงอันนี้ออกดูแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวบอกทีนะว่ามันพอจะช่วยได้จริงไหมนะครับโอ้ยประมาณนี้ถ้าถ้าได้เสียงเงียบขนาดนี้ผมก็โอเคแล้วนะเปิดประมาณเนี่ยประมาณเลขสิบอะเลขถ้าเป็นนาฬิกาก็สิบโมงนะครับมันก็พัดลมก็ลมก็ยังแรงอยู่นะทุกคนอ่ามันก็ดูดฝุ่นอะไรเข้าไปได้อยู่นะครับใช้ตัวนี้เหมาะกับอ่าพื้นที่นะครับประมาณยี่สิบตารางเมตรอะได้อยู่เนี่ยเนี่ยมันดูดฝุ่นยังดูดอยู่นะเห็นไหมเครื่องมันดูดอยู่นะครับใช้กับพื้นที่ขนาดห้องอ่ะประมาณยี่สิบตารางเมตรอะได้นะครับยี่สิบ ยี่สิบห้าเผลออาจจะได้ประมาณสามสิบด้วยนะครับแต่ว่าประสิทธิภาพในการกรองก็ลดหลั่นกันไปนะประมาณนี้นะครับฝากไว้แค่นี้แล้วกันทุกคนนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ